Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะอยู่ช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้แม่อุ้มมารับช้านะคะ เพราะว่ารถติดมาก เรดอยู่ไหนเนาะ มีอะไรจะอวดไหม มีอะไรจะอวดแม่อูไหม เขามีอะไรจะอวดแม่อูนะ เซอร์ไพรส์
สามสอง
อะไรคะออมเล็ตอะไรคะ เหรียญทอง โอ้ยเก่งมากเลยของน้องเฌอเบ็ทเหรียญเงิน เหรียญเงินนี้ได้ที่เท่าไหร่คะ ที่สองแล้วเหรียญทองได้ที่เท่าไหร่คะ ได้ที่หนึ่งเหรอ นี่นะคะ ที่แม่อูบอกว่าจะถ่ายให้ดูนะคะคลิปออมเล็ตนะคะ ที่เขาไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ เล่นชักเกยอร์ใช่ไหมคะลูก
มาผลสอบ
ผลสอบก็ออกแล้วด้วย โอ้ my god ผลสอบเป็นไงคะน้องเฌอเบ็ท อ้าวอันนี้ของใครคะ อันนี้ของใครนะของใคร โอ้ my god อันนี้ของน้องเฌอเบ็ทนะคะ ว้าวได้ที่แปด อันนี้วิชาอะไรคะ
ภาษา
ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทย อันนี้ภาษาอังกฤษอันที่สิบสองนะคะ ออมเล็ตผลสอบเป็นไงดีไหม
ภาษาไทยได้ที่สองภาษาอังกฤษได้ที่
โอ้ยทำไมเรียนตกอย่างเงี้ยลูก
ภาษาอังกฤษได้ที่ห้า
โอ้ยทำไมได้ที่ห้า ทำไมเก่งจังเลยอ่ะรอบเนี้ย <laughs> ทำไมคนนั้นงอนไปอย่างนั้นล่ะลูก เก่งค่ะลูก น้องเฌอเบ็ทเก่งค่ะ น้องเฌอเบ็ทยังเด็กอยู่นะคะไหนขอดูของออมเล็ตหน่อยค่ะ ออมเล็ตตกวิชาอะไรนะ ขอขอแม่อุดูหน่อย math
เออมันไม่แมทไม่ตกไม่ตก
ออมเล็ตได้ที่ห้าเลยนะคะ จากปกติก็ได้ที่
แมทไม่ตก
ไม่เกินสิบนะคะ
ออมเล็ตก็เคยได้ออมเล็ตก็เคยได้ที่สามนี่
ใจเย็นๆ ใช่เหรอ สี่ค่ะลูก
ที่สาม
แป๊บนึงค่ะน้องเฌอเบ็ททีละคน
สามปสามอ่ะ
ขอดูภาษาไทยของออมเล็ตหน่อยนะคะ
ที่สามก็เคยได้ที่สาม
ออมเล็ตได้ที่สิบสองแบบปลายภาคก็ทำให้มันดีกว่านี้เข้าใจไหมต้องอ่านหนังสือมากกว่านี้นะ เข้าใจไหม ก็คือว่าแม่อูไม่ได้เคร่งเครียดในการเรียนของออมเล็ตนะคะ ขอให้ไม่ตกก็พอแต่ออมเล็ตแอบตกมากี่วิชานะ
สอง
สองวิชาแต่ว่าซ่อมเรียบร้อยเดี๋ยวขอดูน้องเฌอเบ็ทหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ขอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ น้องเฌอเบ็ทว้ายหล่นนะคะ นี่ส่วนของน้องเฌอเบ็ทนะคะ ก็เรียน เรียนไม่ได้แย่มากนะคะ แต่ว่า ก็ได้ที่ สูงอยู่นะ ไม่ได้เป็นแบบต้นๆหนึ่งถึงห้า
ภาษาอังกฤษหนูอ่านเก่งนะแต่ทำไมภาษาไทยหนูไม่ได้
อ่าเราจะไปรู้เหรอ แล้วภาษาไทยของน้องเฌอเบ็ทก็ ก็โอเค ไม่ถือว่าแย่ แต่ว่าผลการเรียนของน้องเฌอเบ็ท ปกติจะได้หนึ่งถึงไม่ไม่เกินสิบอะเนาะลูกเนาะ ไม่หนึ่งหนึ่งถึงห้าอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าโอเคเข้าอยู่ในเกณฑ์นะคะ แม่อูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ สรุปวันนี้ของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็คือเก่งมากสำหรับแม่อูเลยนะ แล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะคะ ยังพูดไม่จบเลยน้องเฌอเบ็ทแข่งอะไรนะลูกได้ได้เหรียญเงินมา อ๋อวิ่งผลัดตุ๊กตานะคะของออมเล็ตสวยมาก วันนี้เขาทำเขาทำเหรียญให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทสวยมากเลยนะ
เก่งมาก
พี่ออมเล็ตเก่งไหม เก่งมากภูมิใจในตัวเองไหมออมเล็ต ภูมิใจในตัวเองไหมคะ ภูมิใจไหม
หาภูมิใจมานะ
ภูมิใจนะ เฌอเบ็ท
แล้วหมามาภูมิใจกับพวกหนูสองคนไหม
ภูมิใจมากๆเลยนะ ดีใจมากนะ ดีใจมากๆเลยนะ รู้ไหม ขนาดออมเล็ตกับเฌอเบ็ทยังภูมิใจในตัวเองแล้ว พ่อแม่จะภูมิใจในตัวออมเล็ตกับเฌอเบ็ทขนาดไหน เนาะเดี๋ยวเอาไปอวดพ่อเอ็มกัน
เยอะ
ตรงข้างในเนี่ยเหรอ
หนูภูมิใจกับพี่นะ
เออน้องบอกว่าภูมิใจในตัวออมเล็ต มาก น้องบอกภูมิใจในตัวออมเล็ตมาก
มาค่ะวันนี้ข้าวถึงสามสาม
อะไรนะ
ข้าวถึงสามสามเอง
ฮะ
เนี่ยอากาศดีมากเลย
อากาศดีก็ยังถอดแมสไม่ได้ค่ะลูกแต่
อากาศ สามสาม
แต่ก็ยังไม่ควรถอดแมสนะลูก เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เสี่ยง โอเคเนาะสำหรับคลิปของช่อง Omelet Kids Club วันนี้นะคะ แม่อุ๊ก็ขอปิดคลิปง่ายๆเลยนะคะ ให้ออมเล็ตปิดคลิปให้หน่อยค่ะ นานๆทีลงคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยดูแล้วก็ติดตามกันเยอะๆนะคะอ่ะออมเล็ตฝากอะไรกับถึงเพื่อนๆบ้างคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจให้ช่องขับด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> ไปค่ะทำไมไม่ถือเองอ่ะลูก ฮะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกันแล้วนะ มันจะหักอ่ะลูก มันจะหักลูก ไม่ได้ลูกเดี๋ยวล้ม ไปค่ะ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านจะกินข้าวกับอะไรคะ ไม่รู้เลยเหรอ ไปกลับบ้าน บ๊ายบาย